เขมรเองเป็นแหล่งสแกมเมอร์เป็นแหล่งที่หลอกลวงคนระดับโลกคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นชาวเบลารุสมีข่าวออกมาว่าเธอถูกสแกมเมอร์หลอก
ค่ะ ค่ะ
ให้มาไทยและเธอถูกเอาไปขังคราวนี้ที่พม่าถูกไหมครับเมย์และถูกฆ่าเอาอวัยวะเห็นบอกไปขายเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะตอนแรกข่าวออกมาดันไประบุว่าไทยเราเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
กับการลักพาตัวสาวเบลารุสคนนี้หรือไม่คืออย่างนี้ครับผู้ชมฮะสื่อต่างประเทศอย่าง Daily Mail รายงานว่านางแบบและนักร้องสาวชาวเบลารุสที่คุณผู้ชมเห็นก็คือคุณเวราคลาฟโซวาเบื้องต้นเธอตกเป็นเหยื่อนะฮะเห็นบอกเป็นเหยื่อออนไลน์แล้วสื่อเมืองนอกไปรายงานบอกว่าโดนลักพาตัวคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วสื่อไทยเราก็ต้องอธิบายความจริงเพราะเดี๋ยววันนี้ช่อง
ค่ะ
8 จะเปิดหลักฐานไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไทยเราก็จะเสียชื่ออีกคือตอนนี้จีนไม่กล้ามาถูกไหมฮะนอกจากจีนก็ไม่กล้าไปเขมรด้วยคุณผู้ชมฮะคือไทยเราต้องยืนยันตอนนี้ว่าเราไม่ใช่ทางผ่านของกลุ่มคนที่เข้ามาอุ้มตัวเพราะถามว่าเกิดอะไรขึ้นการหายตัวไปของเธอคุณผู้ชมครับผมอยากให้ดูไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวเบลารุสคนนี้ทีมงานเปิดไทม์ไลน์ใบที่หนึ่งขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะพบว่าเธอมาถึงกรุงเทพวันที่
ค่ะ ค่ะ
20 ถูกไหมครับเมย์
วันที่ 12 กันยายนค่ะ
ขออภัย 12 กันยา
ค่ะเวลาเที่ยงคืน 41 นาทีนะคะแล้วก็เดินทางเข้าประเทศไทยมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
นี่
ส่วนเดินทางออกจากประเทศไทยคือ 20 กันยายนตอน 7:20 นาทีค่ะ
คือถ้าดูเวลาตรงนี้คุณผู้ชมฮะมันก็มีสิทธิ์ที่ทางด้านจริงๆเดลิเมลเนี่ยน่าจะรายงานวันผิดด้วยนะคุณผู้ชมฮะเพราะเดลิเมลเนี่ยไปอ้างวันที่
ใช่ค่ะใช่
20 ปรากฏว่าวันนี้ทางด้านผู้ช่วย รองผู้บัญชาการสตม.สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีเชิงรุนริมพดีท่านก็ในฐานะโฆษกสตม.ท่านก็บอกว่าท่านผู้บัญชาการคือพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยรักษ์สั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการด่วนเพราะจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยสาวเบลารุสนางแบบคนนี้ก็คือเบลาคาฟโชวาคุณผู้ชมฮะตามเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเธอมาประเทศไทยคือ 12 กันยา 68ตอนเวลาเที่ยงคืน 41 นาทีนะครับคุณผู้ชมฮะและจากการตรวจสอบฐานข้อมูลอย่างละเอียดคุณผู้ชมครับเธอเองเนี่ย เห็นบอกว่าตอนมาถึงเนี่ยก็คือสนามบินสุวรรณภูมิและต่อมาเธอเดินทางออกจากไทยด้วยสายการบินเที่ยวบิน TG 301นะครับ วันที่ 20 กันยา 68 ตอน 7:20 นาทีผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองขาออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปลายทางคือเมียนมานะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเอาทีละภาพ มันจะต้องเปิดหลักฐานเพื่อให้รู้ว่าไทยเราเนี่ยไม่ใช่เป็นจุดที่ให้กลุ่มอาชญากรของโลกเข้ามาอุ้มชาวต่างชาติไม่อย่างนั้นไทยเราก็จะเสียชื่ออีกถูกไหมฮะภาพขวามือขออภัยซ้ายมือเนี่ยที่กำลังเห็นเนี่ยก็คือเป็นภาพถ่ายล่าสุดคุณผู้ชมฮะของทางด้านสาวเบลารุสนะฮะ รายนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่เธอเองเนี่ยจะไปก็คือเมียนมาเนี่ยนะฮะ คำถามก็คือว่าแล้วเธอไปถูกฆ่าขายอวัยวะได้ยังไงคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์แล้วเดี๋ยวจะเปิดหลักฐานทีละชิ้นว่าเธอไปไหนตอนอยู่ไทยเพราะเรื่องนี้เป็นข่าวระดับโลกเมย์อ่านไทม์ไลน์หน่อยซิไล่เรียงก่อนที่เธอจะตายเกิดอะไรขึ้นกับนางแบบ
ค่ะ หลังจากเธอเดินทางออกจากประเทศไทยด้วยสายการบิน TG ที่เดินทางไปเมียนมาโดยไม่มีการบังคับแต่อย่างใดนะคะเห็นว่าพอเธอไปถึงฝั่งเมียนมาค่ะเธอถูกควบคุมตัวและบังคับให้ร่วมก่ออาชญากรรมออนไลน์และให้ทำกำไรแต่ว่าเธอทำได้ไม่ถึงเป้าหมายที่แก๊งสแกมเมอร์เขาตั้งเอาไว้เธอจึงถูกสังหารค่ะแต่เธอสังหารแล้วนะคะยังไม่จบเพราะว่าแก๊งอาชญากรรมติดต่อครอบครัวเธอบอกว่าเธอตายแล้วพร้อมกับเรียกเงินประมาณ16ล้านบาทเพื่อแลกกับการส่งร่างเธอคืนให้กับครอบครัวค่ะแต่ครอบครัวไม่ยอมทำตามแก๊งอาชญากรรมนะคะจึงส่งข้อความบอกว่าร่างถูกฌาปนกิจไปแล้วค่ะมีบุคคลปริศนาส่งข้อความบอกครอบครัวว่าเธอถูกนำอวัยวะไปขายก่อนที่เธอจะถูกแก๊งอาชญากรรมสังหารด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้พอมาเกี่ยวข้องกับไทยขอขึ้นภาพ เมื่อกี้นี้ค้างจอเอาไว้ โดยวันนี้เองเนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการสตมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะบอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับไล่เรียงวงจรปิดทุกอย่างที่เธออยู่ในประเทศไทย พบว่าเธอไม่ได้ถูกแก๊งอุ้มตัวออกไปถามว่าเพราะอะไรภาพทางซ้ายมือคุณผู้ชมฮะมันเป็นภาพที่ยืนยันว่าเธอเดินทางเข้าและออกถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยไม่มีบุคคลเนี่ยเข้ามาอุ้มเธอในประเทศไทยนะฮะอย่างทางด้านของพลตำรวจตรีเชิงรนเป็นรองผู้บัญชาการสตมบอกว่าการเข้ามาประเทศไทยและถูกอุ้มไปพม่าไม่ใช่เรื่องจริงยืนยันว่ากรณีการหลอกเหยื่อผ่านไทยไปยังสแกมเมอร์ประเทศเพื่อนบ้านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ท่านเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และทางตำรวจไปเจอว่าจริงๆแล้วตัวเธอเองเนี่ยมีการเข้าพักในประเทศด้วยถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
นี่ขณะเดียวกันฝากสื่อมวลชนและสังคมยืนยันตรงนี้ประเทศไทยเรายังมีความปลอดภัยไม่มีการอุ้มคนต่างชาตินะฮะ ต้องย้ำตรงนี้ทีมงานเปลี่ยนบาร์ประเด็นหน่อยสินอกจากฆ่าควักอวัยวะแล้วเนี่ยย้ำบาร์ประเด็นขึ้นมาสักนิดหนึ่งเปลี่ยนใหม่ ตำรวจไทยยืนยันไม่มีการสั่งอุ้ม นางแบบสาวในประเทศ เขียนบาร์แบบนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับเพื่อจะเป็นการยืนยันทางทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรท่านก็เป็นรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองท่านบอกว่านางแบบสาวรายนี้ถูกจ้างมาเดินแบบและเดินทางเข้าไทยตามวันเวลาที่ผมบอกคุณผู้ชมไปก่อนถูกบังคับรีดไถนะฮะเห็นบอกว่าเธอเนี่ยถูกบังคับให้ไปทำงานเว็บไซต์หาคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถูกทรมานโหน่าสงสารมากนินเข้าใจว่าทางด้านของพันตำรวจเอกปริญญาอ๋อลูกท่านเรวัตแน่เลยใช่ไหมนี่ฮะบอกว่าตามวันเวลาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือพบว่าเธอเองเนี่ยสังเกตอย่างนี้ฮะผู้เสียหายแจ้งพักแบบวันต่อวันแสดงว่านางแบบสาวรายนี้ไม่มั่นใจว่าจะเดินทางออกไทยวันไหนถูกไหมฮะโดยจากการตรวจสอบทางด้านของพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรท่านบอกว่าท่านไปดูนะฮะว่าการจองที่พักเนี่ยของทางด้านนางแบบสาวเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเจอข้อมูลว่าจองออนไลน์แบบทีละวัน 12 ถึง 14 ถูกไหมฮะแล้วก็มี 15 ถึง 17 นี่แล้วก็มี 18 ถึง 20 โดยเบื้องต้นเนี่ยการบินของเธอเนี่ยเห็นบอกว่าบินมาจากไหหนานใช่ไหม
ค่ะ
และยังไงต่อเม
คือบินมาจากไหหนานประเทศจีนแล้วก็น่าจะมีการไปต่อเครื่องออกจากเบลารุสแล้วน่าจะไปต่อเครื่องที่จีนถึงบินจะเข้ามาที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็เดินทางออกจากประเทศไทยด้วยสายการบินไทยไปที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาสิ่งที่พันตำรวจเอกปริญญาเอามาชี้แจงเพื่อจะตอกย้ำว่าประเทศไทยเธอไม่ได้ถูกลักพาตัวในประเทศไทยแต่สิ่งที่เธออยู่ในประเทศไทยเธออยู่อย่างสมัครใจและไม่มีใครบังคับเธอเดินเข้ามาที่ตม.เธอก็เดินเข้ามาอย่างสมัครใจแล้วก็จองที่พักในโรงแรมด้วยตัวเองนะคะจองทีละวันทั้งแบบออนไลน์และ
นี่
walk in ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งคือที่เป็นกังวลก็เพราะว่าช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาสถานทูตเบลารุสที่เวียดนามค่ะเคยทำหนังสือมาถึงกระทรวงการต่างประเทศกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยบอกว่าให้ช่วยติดตามข้อมูลของคุณเวราคนนี้หน่อย ว่ามีการถูกลักพาตัวในประเทศไทยหรือเปล่าซึ่งทางตม.ก็มีการชี้แจงไปนะคะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เรามีทั้งการเดินทางเข้าออกสนามบินสุวรรณภูมิตามภาพทั้งคลิปวงจรปิดที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยไม่มีการบังคับ
นี่ เดี๋ยวเราจะเปิดหลักฐานตามที่เราช่อง
ค่ะ
8 ไปเจอนะฮะแต่อยากให้ฟังเสียงตำรวจเดี๋ยวเปิดขวามือเป็นภาพท่านพันตำรวจเอกปริญญาท่านสักนิดหนึ่งคืออย่างนี้แล้วคำถามต่อมาเมแล้วเรื่องกรณีที่ว่าเธอมาไทยเอามาจริงตามวันเวลานอที่เมื่อกี้เนี่ยเป็นกล้องที่เธอผ่านสตมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือผ่านตมขออภัยตอนที่เธอผ่านตมคำถามคือแล้วเธอไปโดนฆ่าควักอวัยวะได้ยังไงปรากฏว่าจากการสอบถามไปยังกงสุลกิตติมศักดิ์เบลารุสประจำประเทศไทยเห็นบอกว่าณขนาดนี้เนี่ยเมยังไม่พบว่ามีข้อมูลผู้เสียชีวิตใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าว แต่เดลี่เมลรายงานไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าถูกฆ่าแล้วขายอวัยวะ ไหนลองฟังหน่อยเพราะเรื่องนี้เราต้องย้ำว่าไทยเราไม่ใช่จุดที่ให้อาชญากรมาก่อคดีนะฮะไม่งั้นประเทศจะเสียหาย
อืม ค่ะ
ในข้อมูลของการแจ้งที่พักเนี่ยนะครับเราเจอในสารบบนะฮะโรงแรมเนี่ยเป็นคนแจ้งที่พัก ว่าพักที่โรงแรมหนึ่งในซอยลาดพร้าว101นะครับตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่20แต่ว่าที่น่าสังเกตเนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยโรงแรมจะแจ้งที่พักแค่ครั้งเดียวนะฮะถ้า คนต่างด้าวเนี่ยไม่ได้เดินทางย้ายไปที่ไหนนะครับแต่ ครั้งนี้โรงแรมเนี่ยแจ้งทุกวันหมายความว่าแจ้งวันต่อวัน12ก็แจ้ง13ก็แจ้ง14 15ไปจนถึงวันที่20นะฮะนั่นแสดงว่าคือ ตัวคนต่างชาติเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มั่นใจว่าจะต้องเดินทางออกวันไหนนะครับแล้ว การจองโรงแรมเนี่ยก็เป็นลักษณะการจองวันต่อวันเช่นเดียวกัน เช่นวันที่12ถึง14เนี่ยเขาจองออนไลน์แล้วไม่ได้จองออนไลน์เหมา3วันนะฮะก็จองทีละวันทีละวัน
แล้วตอนที่เขาอยู่ที่โรงแรมอะค่ะพฤติกรรมเขาคุยไงมีออกไปไหนมา
ปกติครับ ก็เดินทางเข้าออกเหมือนผู้เข้าพักตามปกติอันนี้เป็นข้อมูลจากทางโรงแรมเป็นคนแจ้งเรานะฮะแล้วก็ประกอบกับภาพจากกล้องวงจรปิดของทางโรงแรม ก็ไม่ได้มีใครมาด้วยหรือว่าเดินเข้าเดินออกก็ปกติไม่มีอะไรเลย คนเดียวตลอด ครับ
เห็นว่าตามข้อมูลทางสถานทูตของเขาก็เหมือนเคยประสานมา
ใช่ฮะในเดือนก่อนเนี่ยทางสถานเอกอัครราชทูตของเบลารุสประจำประเทศเวียดนามเนี่ยเคยทำหนังสือนะครับมาหากระทรวงการต่างประเทศของไทยแล้วแล้วก็มาถึงสตม.ไทยด้วยเราก็มีการตอบหนังสือแบบนี้ ว่าเขามีการขอร้องให้ช่วยติดตามข้อมูลคนสูญหายนะครับไม่ได้ใช้คำว่าเสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่มาจากทางสื่อนะครับจากทั้งต่างประเทศแล้วก็ของไทยแต่เขาใช้คำว่าช่วยติดตามคนสูญหายเราก็ได้แจ้งเขาไปแล้วว่า ผู้โดยสารเนี่ยเดินทางมาแล้วก็เดินทางออกไปด้วยสายการบินครับ
แสดงว่าเท่าที่ตรวจสอบในไทยก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่ต้องสงสัยเลยถูก
ก็ยังไม่มีข้อบ่งชี้นะฮะ คลิป ตอนที่เขาเดินทางออกเนี่ยก็เดินทางคนเดียว นะฮะผ่านช่อง Automatic Channel หรือ ABC ของเราเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าถูกบังคับขู่เข็นอะไร
อย่างข่าวที่ออกมาว่าเขาเสียชีวิตถูกเผาเอาควักอวัยวะหรืออะไรไปอันนี้ของเราก็ยังไม่ได้มีการ
ครับ อันนี้เราก็สอบถามนะฮะผ่านทางกองการต่างประเทศไปที่ กงสุลกิติมศักดิ์เบลารุสประจำประเทศไทยนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่า ยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการว่ามีการเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะคือแต่น่าตกใจเดลิมิวไปเรียบร้อยแล้วถูกป่ะเป็นค่าควักอวัยวะกลับมาตรงนี้ฮะล่าสุดเมื่อกี้เมย์บอกว่าอะไรมีหนังสืออะไรนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ มีหนังสือใช่ค่ะสถานทูตก็คือสถานทูตเบลารุสประจำเวียดนามนะคะได้มีการส่งหนังสือนะคะมาถึงทางด้านของกระทรวงต่างประเทศของไทยในวันที่
สถานทูต มันคืออะไร เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ
10 ตุลาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับการหายตัวไปของนางสาวเวรานะคะตามข้อมูลที่สถานทูตระบุไว้มาในหนังสือที่ส่งมาให้กระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ยระบุไว้ว่ามิสเวรามาทำงานในไทยตั้งแต่ 11 กันยายนโดยพักที่โรงแรมย่านลาดพร้าวแต่วันที่ 21 กันยายนมีรถยนต์มารับตัวเธอออกไปโดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง ก็เลยอยากให้ประเทศไทยช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อย ว่าตกลงแล้วเนี่ยข้อมูลของนางสาวเวราเป็นอย่างไรกันแน่ค่ะ
อันนี้คือหนังสือของสถานทูต
เบลารุสประจำประเทศเวียดนามที่ถามกระทรวงการต่างประเทศเรา คือก่อนที่เราจะมีคำตอบให้เขาแหละค่ะ
ว่าเขาออกไปแล้วและคำถามคือตำรวจไทยเราก็ต้องยืนยันและเราก็ต้องสื่อก็ต้องช่วยกันเพราะมุมหนึ่งไม่อย่างนั้นไทยเราจะเสียชื่อคุณผู้ชมจะเห็นไทม์ไลน์แล้วเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานที่ช่อง8ไปได้มานะฮะเปิดเต็มจอครับช่วงพำนักอยู่ในไทยและเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานคู่กันพร้อมกับหลักฐานที่ช่อง8หามาได้ว่าที่สื่อเดลี่เมลไปรายงานว่าเธอโดนอุ้ม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องปฏิเสธว่าบ้านเราไม่ใช่แหล่งอาชญากรขนาดนั้นลองไล่ไทม์ไลน์วันเวลาก่อนว่าช่อง8ไปเจอข้อมูลวันเวลาเขาเกิดอะไรขึ้น
เธอเข้ามาถึงประเทศไทยนะคะคือเที่ยงคืน 41 นาทีของวันที่ 12 กันยายน 2568 ค่ะเข้าประเทศด้วยเที่ยวบิน HU 7995 เป็นเที่ยวบินจากปักกิ่งมาถึงกรุงเทพผ่านด่านตม.ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แป๊บนะเมย์มาจากจีนด้วยนะ
มาจากจีนใช่ค่ะคนเดียวค่ะ
ออกยาเฉินจื้อ
ค่ะ
ที่สหรัฐกำลังเล่นอยู่ขณะนี้อันนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นคนจีน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งสร้างสแกมเมอร์ใหญ่ในเขมรเป็นท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซนและน่าสนใจสาวนางแบบคนนี้มาจากจีนด้วยเมย์
ใช่น่าจะมาต่อเครื่องที่จีนหรือไม่อย่างไรนะคะอย่างที่พันตำรวจเอกปริญญาตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่หลังจากที่เขามาเหยียบที่สุวรรณภูมิตอนเที่ยงคืน
โอ้โห
41 นาทีเธอเดินทางมาถึงโรงแรมย่านลาดพร้าวตอน 01:51 นาทีค่ะเธอเข้าพักที่โรงแรมย่านลาดพร้าวนะคะจองออนไลน์ผ่าน แอปพลิเคชัน Expedia ค่ะแล้วก็นั่งรถแท็กซี่มาคนเดียวด้วยนะคะหลังจากนั้น 12-20 กันยายนค่ะเธอได้ออกไปด้านนอกและกลับเข้าห้องตามปกติโดยจะเข้าออกห้องคนเดียวไม่มีลักษณะของการถูกขู่บังคับหรือว่ามีการขู่เข็นแต่ประการใด
นี่ อันนี้คือข้อมูลที่ตำรวจแจ้งมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานไปเรื่อยๆครับเมย์เชิญครับ
20 กันยายนนะคะ 6:01 นาทีค่ะเธอเช็คเอาท์ออกจากที่พักที่โรงแรมย่านลาดพร้าวมุ่งหน้าสนามบินสุวรรณภูมิค่ะโดยมีรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวมารับที่หน้าโรงแรมหลังจากนั้นเธอเดินทางออกจากประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอน 7:20 นาทีของวันที่ 20 กันยายนนะคะเป็นเที่ยวบิน TG 301 เดินทางไปที่ย่างกุ้งของเมียนมาผ่านด่านตม.ที่สุวรรณภูมินั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลที่เราได้มาและขณะเดียวกันเปิดหนังสือทางการของเบลารุสประกบคู่กับข้อมูลที่ช่อง 8 ทำขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่านี่เป็นหนังสือที่ทางสถานทูตเบลารุสประจำเวียดนามส่งมาขอให้ตำรวจไทยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามหาตัวนางแบบคนนี้ว่าเธอเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับช่อง 8 เราพยายามตามหาว่าก่อนที่เธอจะสาบสูญไปแล้วถูกสื่ออังกฤษใช่ไหมรายงานว่าเธอถูกฆ่าแล้วเอาอวัยวะไปขายในแดนสแกมเมอร์ที่พม่าเนี่ยนะฮะทีมงานเปิดไล่ภาพดูวันเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะขอ
ค่ะ
12 กันยาตี 1:50 ก่อน 12 กันยาตี 1:50 นี่คือนาทีหลักฐานที่ช่อง 8 ได้มาฮะ ตอนที่เธอมาถึงและน่าสนใจคือตอนที่เธอกำลังจะไปด้วยเอาตอนเธอมาถึงก่อนนะฮะเพราะเธอมาถึง12ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
12นะฮะเมื่อกี้ตามไทม์ไลน์เลยแล้วแท็กซี่ดังกล่าวเนี่ยเชื่อว่าตำรวจเรียกสอบหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แต่ต้องบอกว่าถ้าสงสัยว่าเธอถูกหลอกอะไรยังไงเดี๋ยวดูนะฮะ ตอนลงเนี่ยจะพบว่ามีแค่โชเฟอร์
ใช่ค่ะ
นี่แล้วเมื่อกี้ที่ทางด้านพันตำรวจเอกปริญญาท่านบอกเธอเนี่ยเหมือนจะพักที่พักแบบจองวันต่อวัน
ค่ะ อืม
คือมันก็น่าสนใจพูดกันตามตรงเหมือนคนไทยเราเนี่ยถูกหลอกเหมือนกันคนไทยเราเนี่ยจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้เมที่จะเป็นพวกนักศึกษาจะโดนหลอกข้ามไปเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยตอนนั้นข้ามไปพม่า
ค่ะ อืม
ของเราก็โดนพม่านะทุกวันนี้เรากำลังเล่นฮุนเซนอยู่เนี่ยเพราะฮุนเซนมันทำเราเนี่ยว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์พม่าก็ใช่แต่ประเด็นคือตอนนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้นักศึกษาไทยที่โดนหลอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะให้จองห้องพักวันต่อวันของเรามันจะมีรูปแบบก็คือให้นักศึกษาไทยโทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่ว่าโดนจับเรียกค่าไถ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วสร้างเรื่องขึ้นมาด้วยตนเองปรากฏว่าอย่างทางด้านนางแบบสาวเราดูเนี่ยเขาเดินมาปกติเลย
ใช่ค่ะ
นี่ไม่มีใครตามเข้ามาด้วยนะฮะจากหลักฐานที่ช่อง8ได้มานี่อ่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเธอเดินเข้าห้องพักที่โรงแรมค่ะ
เดี๋ยวต้องเปิดภาพวันที่12ก่อนนะอย่าเพิ่งกระโดดไปนะนี่อันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาบานลงแป๊บหนึ่งครับให้ดูเราก็ลองดูว่ามีใครตามเธอมาหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยตำรวจพบว่าเธออยู่ประเทศไทยเนี่ยกว่าเธอจะออกไปเนี่ยก็คือรอยต่อ 20 นั่นก็หมายความว่าชิ้นเนี้ยที่เราไปหาภาพมาเนี่ยถ้ามันมีคนจะอุ้มต้องมีคนเข้าออก
ค่ะ ใช่
ปรากฏว่าจากวงจรปิดที่ช่อง8ได้มาคือก็พบว่ามันไม่มีใครเข้าออก
ใช่ค่ะ
อันนี้แต่โรงแรมเขาขอไม่ชี้แจงนะฮะโรงแรมให้ข้อมูลกับทีมตำรวจไปหมดแล้วเดี๋ยวดูภาพนี่
ไม่มีการบังคับขู่เข็ญ
เธอก็มาด้วยกระเป๋าปกติเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือตอน 1:00 นใช่ป่ะเวลา
54 นาที
01:54 นาที
ค่ะ วันที่ 12 กันยายนค่ะ
และ เราก็ไล่เรียง ความสำคัญมันจะเริ่มสเต็ปมาตรงนี้ฮะขอต่อมาก่อนเธอจะขึ้นเครื่องกลับ หลักฐานชิ้นต่อมาที่ช่อง8ได้นะครับก่อนนางแบบสาวจะหายออกไปจากไทยและต่อเครื่องไปพม่า ชิ้นนี้คือตอนเช็คเอาท์หรือออกจากโรงแรม6 โมงวันที่20 กันยา คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าก่อนที่เธอจะสาบสูญไปเนี่ยแล้วบอกว่าหายไปที่พม่า
ค่ะ
ไม่มีใครพักกับเธอด้วย
ใช่ค่ะ
โรงแรมยืนยันว่าเธอพักคนเดียวนะฮะตลอดระยะเวลาที่เธออยู่ประเทศไทย นี่ ก็ดูปกติ
ใช่ก็เช็คเอาท์
แล้วเธอก็ไม่ได้มีอาการเขาเรียกอะไรร้อนรน
ค่ะ
อย่างถ้านักศึกษาเราเนี่ยที่เคยโดนหลอกไปพม่าเนี่ยนะฮะอันนั้นเนี่ยจะมีปฏิกิริยาร้อนรนและจะไม่ออกจากห้องจะมีอย่างเดียวคือเดินไปซื้อเชือกกับพลาสเตอร์เอามาพันและจัดฉากบอกกับแม่ว่าโดนเรียกค่าไถ่ส่วนเคสนางแบบที่มาเมืองไทยนี่ฮะให้ดูยาวนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ คือการจะบอกว่านี่ที่ช่อง8ไปตามหาหลักฐานมาว่า เธอก่อนจะสาบสูญใครมาอุ้มเธอไปเนี่ย ก็ปกติ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย โรงแรมให้ข้อมูลกับเราว่าเธอเข้าพักคนเดียว และความสำคัญน่าจะอยู่ที่ภาพนี้แหละครับ เธอเดินออกมาหน้าโรงแรม
ใช่ค่ะ
และเข้าใจว่ารถคันนี้เป็นไปได้ไหมเธอเรียกบริการ เปิดภาพต่อมารถนะครับทีมงานครับด้านหน้าโรงแรม เพื่อจะไปสุวรรณภูมิ ก่อนที่เธอจะเดินทางออกไปและหายตัวไปเลยฮะ
6:06ค่ะ ก็จะเห็นกระบะอีซูซุสีขาวค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เจอไหม ภาพสำคัญซะด้วย ได้ไหมตอบด้วยได้ไหม ในระหว่างนี้ขึ้นเอกสารของเบลารุสประกบขึ้นมาเป็นจอที่สอง เอกสารเบลารุสครับเมื่อกี้นี้ โดยเบื้องต้นเนี่ยหลักฐานชิ้นต่อมาเนี่ย มันเป็นภาพซึ่งกำลังจะบอกว่า ตำรวจก็น่าจะไปหารถคันนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
และตำรวจเองก็เลยยืนยันกับเราว่ากรณีนี้ จริงๆแล้วเธอเนี่ยภาพที่มันสำคัญที่สุดที่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้โดนอุ้มก็คือภาพตอนที่เธอออกด่านถูกไหมครับเมย์เพราะจังหวะที่เธอออกด่านเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะเป็นภาพว่าไม่มีใครตามเธอแล้วแต่ล่องรอยการต่อจิ๊กซอว์เนี่ยอย่างที่บอกก่อนจะถึงวันที่ 20 ตอนเธอขึ้นเครื่องภาพขวามือสุดนี่มันจะมีจิ๊กซอว์ตัวโหว่อยู่ตรงนี้ฮะจิ๊กซอว์ของเรื่องคือรถคันนี้ฮะ เห็นนะฮะ แต่พี่ผู้ชายคนนี้เขาเรียกอะไรแก๊ปป่ะ
น่าจะ
ใช่ป่ะ
ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันเพราะจะเห็นเธอเปิดประตูหลังแล้วก็ขึ้นไปนั่งที่ด้านหลังค่ะ
อ๋อใช่ แล้วรถคันนี้อาบาลงนิดนึงผมเชื่อว่าน่าจะให้ข้อมูลตำรวจแล้วและพี่เขาน่าจะไม่เกี่ยวอันนี้ต้องยืนยันก่อนนะฮะต้องขออนุญาตนิดนึงเพื่อว่าพี่เขาอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าตม.เราเนี่ยยืนยันและพันเอกปริญญาว่าคนไทยเราไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยืนยันเขาจะได้สบายใจด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเพภาพตอนที่เธอกำลังขึ้นรถอีกรอบนึงฮะเพราะปกติน่าจะเป็นรถเรียกเพราะเห็นไหม เขาก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะเหมือนกับพี่เขาก็มาบริการพี่คนไทยเราเนี่ย น่าจะเป็นจากการเรียกผ่านทางแอป
ค่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ยเพราะปกติเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นแก๊งจริงๆเนี่ยมันคงจะต้องแบบเอาขึ้นรถขึ้นรถเห็นไหมแล้วน้องก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรที่ตกใจ
คือไม่ได้มีการขู่บังคับแต่อย่างใดค่ะไม่ได้มีการอุ้มขู่บังคับให้เธอขึ้นรถนะคะ
หลักฐานชิ้นนี้มันก็เลยกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจไทยเลยยืนยันว่า
เธอก็เปิดประตูขึ้นไป ค่ะ
ไม่มีการอุ้มเธอ แล้วรถก็จะออกไป หลังจากนั้นมันจะมีภาพขาออกอีกตัวหนึ่งก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ค่ะ
ที่ตม.ต้องยืนยันว่าไทยเราเนี่ยไม่ได้ร่วมรู้เห็นในคดีระดับนี้ นี่เห็นไหมฮะ นี่คือ น้องเวรานางแบบสาว ไม่มีใครตามเลยนะ
ไม่มีใครตามค่ะ
ไม่มีฮะ
แล้วก็ไม่ได้โดนบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดเธอก็เดินมาคนเดียว แล้วก็เช็คออกจากสนามบินสุวรรณภูมิตามปกติตอน 7:20 น.ของวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานี้เป็นเวลาในกล้องวงจรปิดเธอก็เดินผ่านเข้าไปตามปกติเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปอะค่ะ
คำถามคือตอนนี้สถานทูตได้มีการตั้งคำถาม
ค่ะ
ว่าตัวเธอไปอยู่ไหนถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
และเธอปลายทางไปพบอยู่ที่พม่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันเนี่ยจุดหมายปลายทางของเธออยู่ที่สนามบินย่างกุ้งและภาพที่เรากำลังไล่เรียงทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ เราก็ต้องยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ มีบางท่านบอกว่าทำไมไม่เปิดภาพปลายทางสนามบิน ไม่ฟังภาษาไทยหรือไงครับกำลังอธิบายเพื่อช่วยคนไทยอยู่ไม่ให้ขายขี้หน้าว่าเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง ทีหลังเปิดหูไปด้วยนะแล้วกินข้าวไปด้วยนะที่ถามมาแบบนี้เนี่ยนะนี่ เพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวเพราะมันคือความเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย
ใช่ค่ะคือ ใช่ค่ะคือท่านทางด้านของสตมนะคะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ยืนยันว่าพอเดินทางเธอเดินทางออกจากประเทศเราเป็นการเดินทางโดยสมัครใจไม่ได้มีการถูกขู่บังคับขู่เข็นแต่อย่างใดแต่การที่เธอไปเมียนมาแล้วจะไปทำอะไรอันนี้ไม่สามารถที่จะรู้แล้วเพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของทางการไทยมันต้องเป็นความรับผิดชอบของเมียนมาที่จะมาตอบคำถามว่าเธอลงไปแล้วไปไหนอะไรยังไงต่อค่ะ
เพราะฉะนั้นเรายืนยันตรงนี้
ใช่ค่ะ
ตามที่ทางการรัฐและก็ตำรวจไทยยืนยันว่าถ้านางแบบท่านนี้ตามที่เดลิเมลรายงานว่าเธอถูกฆ่าแล้วค้าอวัยวะ
ค่ะ
คนไทยไม่เกี่ยวข้องและไม่ได้มีขบวนการเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คืออธิบายความทำไมช่อง 8 ต้องไปนั่งดูหลักฐานตามจุดต่างๆบางคนบอกให้เปิดปลายทางเลยก็อยากให้ดูว่าระหว่างทางถูกไหมมันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นกินข้าวกินหมูกินผักกินปลาเนี่ยนะฮะกลับมาจะไม่ต้องถามเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะ มีนะพวกไม่ทำงานเลยชอบถามเนี่ย ไอคนทำก็ทำไอคนไม่ทำงานก็ปากดีปากดีเนี่ยนะฮะ พูดถึงเรื่องนางแบบสาวนะ
ค่ะ
ทำไมหัวเราะอะไรอ่ะ
หัวเราะว่านางแบบสาวไปทางก็ไปเมียนมานั่นแหละ